มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้ง ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทย เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยบอสภัทรพล รัตนดาวเรือง ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกชนชั้น ทุกสาขาอาชีพ พ่อค้า แม่ค้า นักเรียนนักศึกษา ชาวสวนชาวไร่ ชาวนาเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพ ลงทะเบียนฟรี สอนคนสร้างงานสร้างอาชีพ มีทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ลงทะเบียนฟรี สนใจติดต่อสำนักงาน ปราโมทย์ฆ้องนำโชค โทร 082 942 8789 สนใจติดต่อสำนักงาน ปราโมทย์ฆ้องนำโชค โทร 082 942 8789 สนใจติดต่อสำนักงาน ปราโมทย์ฆ้องนำโชค โทร 082 942 8789
เท่ ใช่ไหม
เดาซี่ ว่าผมทำงานอะไร
ถอยถอยพ่อ
เดาผิดหมดเลย
อาชีพผม เก็บค่าธรรมเนียม
จากเงินเล็กๆน้อยๆของคุณเอง
นี่ก็เหมือนกัน <laughs> คนละนิด คนละหน่อย thank you ครับ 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 เท่ ใช่ไหม
เดาซี่ ว่าผมทำงานอะไร
ถอยถอยพ่อ
เดาผิดหมดเลย
อาชีพผม เก็บค่าธรรมเนียม
จากเงินเล็กๆน้อยๆของคุณเอง
นี่ก็เหมือนกัน <laughs> คนละนิด คนละหน่อย thank you ครับ ครับ ครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้ง ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทย เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยบอสภัทรพล รัตนดาวเรือง ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกชนชั้น ทุกสาขาอาชีพ พ่อค้า แม่ค้า นักเรียนนักศึกษา ชาวสวนชาวไร่ ชาวนาเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพ ลงทะเบียนฟรี สอนคนสร้างงานสร้างอาชีพ มีทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ลงทะเบียนฟรี สนใจติดต่อสำนักงาน ปราโมทย์ฆ้องนำโชค โทร 082 942 8789 สนใจติดต่อสำนักงาน ปราโมทย์ฆ้องนำโชค โทร 082 942 8789 สนใจติดต่อสำนักงาน ปราโมทย์ฆ้องนำโชค โทร 082 942 8789